มันตามมาจริงๆด้วย
เกิดอะไรขึ้นวันท้า
ใครตามมา
น่าจะเป็นคนของไอ้หนานคำ
จริงเหรอ
ขากลับจากตลาดผมเห็นรถคันนี้ขับวนไปวนมามีพฤติกรรมน่าสงสัย
ถ้าพวกมันตามเรามาจริงๆหลังจากนี้เราคงต้องระวังตัวให้มากขึ้น
มันหายไปไหนวะ
มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไปดูหลังอื่นกันดีกว่า